ครับวันนี้ก็จะพามาขันนะครับน็อตฝาครอบฝาสูบนะครับด้วยประแจปอนด์นะครับ ก็ผมเชื่อว่ามีช่างมือใหม่หรือว่าน้องๆช่างมือใหม่หลายๆคนนะครับ ขันน็อตตัวนี้ต้องมีขาดบ้างนะครับตัวนี้ผมเองนะครับก่อนหน้านี้เมื่อก่อนสมัยเป็นช่างใหม่ๆก็เคยมี ประสบการณ์ในการขันขาดอยู่นะครับ ก็พอดีเมื่อก่อนก็ไม่มีเครื่องมือประแจปอนด์ไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนการใช้นะครับ การขันประแจปอนด์กับน็อตฝาสูบนะครับ เพื่อป้องกันน็อตขาดนะครับ แล้วก็ให้ได้ค่ามาตรฐาน ที่สุดนะครับ ก็ส่วนน็อตตัวนี้นะครับจะใช้อัตราการขันอยู่ที่ สิบ นิวตันเมตรนะครับ ให้เรานะหมุนประแจปอนด์อยู่ที่ สิบ นิวตัน กล้องมันจะไม่ค่อยเห็นหรอกนะ เพราะว่ามันติดแฟลชนะครับ สิบ นิวตันมันจะไม่มีนะครับ ในเลขประแจปอนด์มันจะมี เก้า แล้วมันจะกระโดดไป สิบเอ็ด ให้เรานับขีดเอานะครับ ขีดตัวนี้สเกลตัวล่างนะครับ เห็นไหม กล้องไม่โฟกัสเลย ให้เราหมุนสเกลตัวล่างมาตรงเลขแปดเนี่ย เลขแปดให้มันตรงขีดกลาง แล้วก็หมุนไปอีกสองขีดนะครับ ก็เป็น สิบ นิวตันนะครับ โอเค เนื่องจากว่ามันมืดนะครับ ผมเลยใช้แฟลชนะครับ มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะ ก็เดี๋ยวไปลองขันกันดูเลยนะครับ อันนี้ผมใช้มือหมุนเข้าไป เฉยๆนะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะขันตัวบนหรือตัวล่างก่อนก็ได้นะแล้วแต่นะครับ ก็ไม่จำเป็นไม่ใช่ว่าขันให้มันดังทีเดียวนะครับ เราก็ขันไล่เข้าไปทั้งสองข้างก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าให้มันปักทีเดียวเลยนะ ก็ค่อยไล่ความตึงลงไปทั้งสองฝั่ง ไม่รู้ว่าเห็นไหม ผมไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนกล้องแป๊บนึง ถ้าเรามีประแจปอนนะครับ เราขันแบบที่ไม่ต้องกลัวขาดเลยนะครับ เพราะว่ามันได้ค่ามาตรฐานยังไงมันไม่ขาดแน่นอน นี่ดังแล้วนะครับ โอเคดังแล้ว ก็แสดงว่าถึงแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม ประมาณนี้ ใครสนใจนะครับ ก็กดสั่งซื้อได้นะครับ ที่ลูกตะกร้าด้านล่างเลย สามารถใช้กับลูกบล็อกทั่วไปของเราได้เลยนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้ครับผม